เมื่อวานนี้นะคะมีการเปิดตัวสถาบันปฏิรูปประเทศไทยค่ะ โดยหวังที่จะเสริมสร้างความร่วมมือกับเครือข่ายภาคประชาชน แล้วก็ภาคสังคมนะคะ พร้อมกับเสนอให้คณะรักษาความสงบแห่งชาติค่ะกำหนดให้การปฏิรูปนั้นเป็นวาระแห่งชาตินะคะ
ค่ะ
และกำหนดกลไกขององค์กรที่จะทำหน้าที่ในการผลักดันเรื่องของการปฏิรูปในระยะยาวด้วยค่ะ เมื่อวานนี้นายสังสิทธิ์พิริยรังสรรค์ประธานสถาบันปฏิรูปประเทศไทยหรือว่าสปท.นะคะ และนายสุริยะใสกตศิลาค่ะ ผู้อำนวยการสถาบันร่วมกันแถลงข่าวเปิดตัวสถาบันปฏิรูปประเทศไทย ซึ่งมีเจตนารมณ์ให้เป็นองค์กรสังคม องค์กรวิชาการทำงานเชื่อมต่อกับเครือข่ายภาคประชาชน พร้อมกับเปิดเวทีให้ภาคประชาสังคมค่ะ สะท้อนความเห็นสู่สภาปฏิรูปแห่งชาติหรือสปช.โดยสปท.นะคะจะทำหน้าที่สนับสนุนและติดตามการทำงานของสปช.อย่างเต็มที่ค่ะ พร้อมกันนี้นะคะยังเรียกร้องให้คณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.รวมไปถึงสปช.หรือว่าสภาปฏิรูปแห่งชาติกำหนดให้เรื่องของการปฏิรูปนั้นเป็นวาระแห่งชาติค่ะ และต้องระดมความคิดเห็นของประชาชนทุกภาคส่วน โดยไม่ปิดกั้นกิจกรรมที่เป็นการเสนอความคิดเห็นรวมถึงการกำหนดกลไกองค์กรที่จะทำหน้าที่ผลักดันการปฏิรูปในระยะยาวด้วยค่ะ และภายหลังการเปิดตัวสถาบันปฏิรูปประเทศไทยนะคะ ก็ได้มีการจัดการเสวนาเรื่องทิศทางปฏิรูปทิศทางรัฐธรรมนูญค่ะ โดยมีตัวแทนสมาชิกสปช.นักวิชาการ และเครือข่ายประชาชนเข้าร่วมแสดงความคิดเห็น อย่างนายเจิมศักดิ์ปิ่นทองสมาชิกสปช.นะคะ ก็มองว่าที่ผ่านมาประเทศไทยนั้นมีการปฏิรูปประเทศหลายครั้ง แต่เน้นเฉพาะการร่างรัฐธรรมนูญเพื่อสร้างกติกาทางการเมืองเท่านั้น แต่ว่าการปฏิรูปครั้งนี้ค่ะ นายเจิมศักดิ์มองว่าจะเป็นการปฏิรูปในทุกด้าน โดยเริ่มจากการปฏิรูปสังคมที่จะต้องเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมไทยที่เป็นระบบอุปถัมภ์จนส่งผลให้เกิดปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันและการเลือกปฏิบัติค่ะ ขณะที่นายณรงค์เพชรประเสริฐอาจารย์ประจำคณะเศรษฐศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก็เห็นด้วยว่าการปฏิรูปค่ะต้องทำทุกด้านพร้อมกัน ทั้งการร่างรัฐธรรมนูญ การวางนโยบาย การสร้างจิตสำนึก อุดมการณ์ทางการเมือง ความสัมพันธ์ของคนในสังคม รวมถึงการให้อำนาจประชาชนในการแสดงความคิดเห็นมากขึ้น โดยยอมรับนะคะว่าต้องใช้เวลาในการดำเนินงานเรื่องของปฏิรูปค่ะ